ผมถามอาจารย์ตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันว่า ไอสายพันธุ์ล่าสุด บี เอ สองจุดสอง เนี่ย มันมายังไงครับอาจารย์แล้วมันน่ากลัวแค่ไหนครับ
คือ คือตอนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ห้องปฏิบัติการเนี่ยครับทั่วโลกเนี่ยจะ work กับสิ่งที่เรียกว่าฐานข้อมูลโรคโควิดหรือ จี เอส ฮะ แล้วก็ได้มีการ ก็เรียกว่าทวีตต่อเนื่องกันตลอดเวลานะฮะ ในที่สุดเนี่ยเมื่อสักสองสามวันก่อนเนี่ยก็มีการขอความร่วมมือมาเหมือนกันว่า ช่วยช่วยดูตรงนี้หน่อยก็คือมันมีตัวใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะ บี จุด สองจุดสอง นะฮะซึ่งปรากฏว่า คาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่ฮ่องกงเนี่ยมีการระบาดระหว่างคนสู่คนเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ
ก็เลยมีตัวนี้กลายพันธุ์ขึ้นมา
อืม
ทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีอัตราการเสียชีวิตในฮ่องกงสูงที่สุดในโลกหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องเก็บข้อมูลกันต่อไปครับเพราะฉะนั้น
ครับ
พอมีถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาเตรียมตัวว่าในประเทศของเราเอง ว่าเอ๊ะมันมีหลุดเข้ามาบ้างไหมแล้วไอ้ บี จุด สองจุดสอง นี่มันมีพฤติกรรมอย่างไร เหมือนกับ
อืม
บี เอ จุดสอง หรือไม่นะครับแล้วก็ เมื่อ วัคซีนเนี่ย ถ้าหลุดจากวัคซีนเพราะตอนนี้วัคซีนที่เราใช้อยู่เนี่ย โอมิครอนเองเนี่ยนะครับจะมีการติดเชื้อซ้ำได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอหลุดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ยา
ครับ
ยาที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นพวก monoclonal antibody ซึ่งก็จะเราก็จะต้องตรวจไปอีกว่ามันยังใช้กันได้อยู่หรือเปล่าฮะ เพื่อให้เขาเลือกสรร
ครับ
monoclonal antibody ให้ถูกต้องกับสายพันธุ์ที่กำลังระบาดหรือผู้ติดเชื้อคนนั้นรับอยู่ฮะ
อืม ครับคือถ้าฟังจากอาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกับว่ามันยังอยู่ในช่วงที่เรากำลังศึกษา ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออถ้าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าที่ฮ่องกงเนี่ยมีการติดเชื้อระหว่างคนสู่คนเยอะก็เลยเกิดการกลายพันธุ์งั้นผมถามตรงๆอาจารย์ทุกวันนี้บ้านเราเนี่ยโอ้โห เอ ที เค เกือบ ห้าหมื่น แล้วก็ พี ซี อาร์ สองหมื่น กว่าเกือบ สามหมื่น แบบนี้เราก็มีโอกาสที่มันจะกลายพันธุ์หรือเปล่าฮะโอมิครอนที่อยู่ในไทยตอนนี้
คือถ้าเผื่อเราเราดูนะครับ ภาพ insert ที่ห้าเนี่ย ถ้าเทียบกับห้อง
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นนะฮะ
ถ้าเทียบกับฮ่องกงแล้วเนี่ยเรายัง เรียกว่าห่างไกลเขามากนะฮะในลักษณะที่เราบอกว่าเป็นการระบาดระหว่างคนสู่คนฮะ insert ที่ห้าครับ
ครับ อ่ะภาพที่ห้านะครับอันนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ภาพที่ห้าครับ อันนี้ อ๋อไม่ใช่ฮะ แต่ถัดไปนิดนึงครับ
อ่ะถัดไปครับ
ถัดไปครับ
ถัดไปครับ
ถัดไปครับ อ่าภาพนี้ครับเราจะเห็นว่าทางทางซ้ายนะฮะจะเป็น
ครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ของฮ่องกงนะฮะจะเห็นว่าสูงปริ๊ดเลยแต่ว่าของไทยเนี่ยอยู่ต่ำเตี้ยเลยเห็นไหมฮะซึ่งซึ่งตรงเนี้ย
ครับ อืม อา
มันมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าการระบาดระหว่างคนสู่คนต้องในระดับอย่างที่เป็นเกิดขึ้นในฮ่องกงฮะ ถึงจะถึงจะมีลักษณะของการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ได้ในขณะของไทยนี่เองถือว่าเป็น
อืม
ชั้นอนุบาลอยู่แต่ว่าก็ชะล่าใจไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ยตัว โอมิครอนที่ไประบาดในฮ่องกงเนี่ยแปลกก็คือว่าถ้าไปดูภาพนะครับก็คือทางด้านขวามือเนี่ย เราจะเห็นว่าที่ฮ่องกงเนี่ยมีอัตราผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
สามสิบคนในคนหนึ่งล้านคน
สูงมาก
แต่ว่าสูงมากครับสูงที่สุดในโลกในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยจะเห็นว่าต่ำเตี้ยมากนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเปิดดูถัดไปอีกภาพหนึ่งฮะ
ครับ
ลองลองถัดไปอีกภาพหนึ่งฮะ อันเนี้ย เราก็ไปเทียบกับอย่างเช่นที่ ประเทศฮ่องกงกับรัสเวียรัสเวียนี่เป็นที่สองนะครับที่มีการระบาด
ลัตเวีย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่มีค่อนข้างสูงมากน้องๆฮ่องกง แต่ว่าอัตราผู้เสียชีวิตเนี่ยต่ำกว่าฮ่องกงฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อ๋อ
บรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็เลยชักชักงงๆว่า มันใช่ไวรัสตัวเดียวกันป่ะ
เออ ๆ ๆ
หรือว่ามันเป็นมันเป็นโอมิครอนเป็นโอมิครอน
โอ้
บี เอ จุด สอง เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันมีปัจจัยอื่นนะครับคือที่ฮ่องกงนี่ก็มีปัจจัยอย่างที่คุณ พูดไปเมื่อกี้ฮะคือเขามีกลุ่มเสี่ยงอยู่ก็เหมือนบ้านเราคือหกศูนย์แปดอายุหกสิบขึ้นไปแล้วมีโรคโรคเสี่ยงและไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะก็เป็นจำนวนมากที่เสียชีวิตแต่ก็ตามเนี่ยก็ยังมองว่าเอ๊ะ
ครับ
ประเทศอื่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันน่ะแต่ว่าทำไมอัตราเสียชีวิตที่ฮ่องกงนี่สูงเหลือเกินเพราะนั้นเขาก็เลยไปมองฮะไปมองดูว่าเอ๊ะ
อืม
มันมีสายพันธุ์ไหนหรือไม่อย่างไรนะครับที่ที่จะ เข้ามามีปัญหาทางด้านนี้ฮะทีนี้ถ้าย้อนกลับไปฮะไปดูภาพผมจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปนะครับ
ครับ
ลองภาพที่สักภาพที่ห้าได้ไหมฮะลองดู ย้อนกลับไปฮะย้อนกลับไป อีกครับอีก อ่าภาพนี้นะครับ อ่า
ครับ
อันเนี้ยถ้าเราดูภาพทางซ้ายเนี่ยอันนี้ภาพนี้ดูง่ายนะจริงๆ ถ้าจุดศูนย์กลางนี่ก็คืออู่ฮั่น แล้วก็มีการแตกออกมาเหมือนเป็นดาวกระจายขึ้นมานะครับแต่ละจุดคือไวรัสหนึ่งตัวที่สุ่มมา
ครับ อืม
ตอนนี้เราจะมีไวรัสอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยนะครับประมาณสักแปดหรือเก้าล้านตัวอย่างนี่เขาสุ่มขึ้นมานะฮะ แล้วเราจะเห็นว่ามีตัวเลขศูนย์ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอันนี้จะหมายถึงว่ามันต่างไปจากอู่ฮั่นเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าถ้า ไวรัสที่มีการต่างไปจากอู่ฮั่นประมาณ หกสิบ หรือน้อยกว่านั้นเนี่ยตอนนี้ มันเริ่มที่จะสูญพันธุ์หรือไม่มีความน่ากังวลใจแล้วนะฮะพวกเหล่านี้ก็คืออัลฟาเบต้าแกมมาทั้งหลายรวมทั้งเดลต้าด้วย
ครับ ตัวเก่าๆ อืม
ใช่ตัวเก่าๆฮะ แต่ว่าก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราสองปีมาเนี่ยตัวเก่ายังไม่เคยกลับมาแผลงฤทธิ์ เพราะนั้นเราก็เลยยังเบาใจทีนี้เราจะไปดูประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ ขึ้นไปฮะพอ เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็น บี เอ จุดสาม บี เอจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
ครับ
นะฮะและตัวที่ กลายพันธุ์ไปมากกว่านั้นก็คือ บี เอ จุดสอง และตอนนี้ที่สีฟ้าเนี่ยคือ บี เอ จุดสองจุดสอง ฮะ
ซึ่ง ซึ่ง บี เอ จุดสอง เนี่ย มันเป็นสายพันธุ์ที่ตอนนี้มันกินไปทั่วโลก อย่างบ้านเราเองก็เป็น บี เอ จุดสอง ส่วนใหญ่หรือเปล่าฮะอาจารย์
ของเราเนี่ยฮะตอนนี้ ล่าสุดนี่ยังก้ำกึ่ง ระหว่าง บีเอจุดหนึ่ง
อืม
และ บี เอ จุดสอง แต่คาดว่าใน
อ๋อ
สัก สองสาม อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยก็หลายคนก็คาดว่าน่าจะมาแทนที่ บี เอ จุดหนึ่ง แล้วฮะ ซึ่ง
อืม
เราก็พยายามจะดูว่า บี เอ จุดหนึ่ง เนี่ยเอ๊ะมันมีความรุนแรง มาก บี เอ จุดสอง นี่มีความรุนแรงมากกว่า บี เอ จุดหนึ่ง หรือเปล่า
ครับ
ดื้อต่อวัคซีนไหมหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตอนนี้ที่ที่เรากำลังดูอยู่อย่างมากเลยก็คือว่าทดสอบว่าคือคือพอสมมุติว่าเราติดเชื้อใช่ไหมครับแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
อืม ครับ
ยาที่ใช้เนี่ยก็มียาหลายตัวรวมทั้ง monoclonal antibody ตอนนี้เรากำลังดูว่าเอ๊ะมันจะมาด้อยค่า monoclonal antibody ซึ่งมีอยู่ตัวเดียวนะฮะตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียว ว่ายังยังใช้ได้อยู่หรือไม่ก็จะมีการส่งตัวอย่างเนี่ยมา ดู สายพันธุ์ก่อนก่อนที่จะให้ยาพวกนี้นะครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นแล้วอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว บี เอ สองจุดสอง ที่ดูแล้วน่ากังวลในฮ่องกงเนี่ยมันเจอที่ประเทศอื่นอีกไหมฮะอาจารย์
เจอครับเจอเจอเจอในประเทศอังกฤษครับ ตอนนี้ประเทศอังกฤษก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆและก็มีประเทศอื่นอีกประปราย เพราะฉะนั้นในในในส่วนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยมันเป็นศูนย์จีโนมเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเป็น คอยกวาดดูเรดาร์ฮะ แล้วก็คอยคอยแจ้งเตือนอันนี้ไม่ได้
ครับ
ด้วยความเคารพไม่ได้พยายามจะทำให้คนตกใจแต่ว่าเพียงแต่มองว่าเออตอนนี้มันมีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะช่วยดูกันหน่อย
อืม อืมอืมอืม
ฮ่องกงเนี่ยมีอัตราการตายสูงที่สุดในโลกเลยมันอาจจะ
อืม
something wrong หรือไม่ซึ่งตอนนี้ยังยังไม่ได้พิสูจน์ชัดนะครับ
อืม ครับ ครับซึ่ง
แต่ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ
อ่า
สแกนหาว่าตอนนี้มี บี เอ จุดสองจุดสอง หลุดมาหรือไม่
ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าว่ากันตามตรงก็คือว่าประเทศไทยของเราก็มีโอกาสที่จะรับมาได้เพราะว่าเราก็เปิดรับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวแบบ Test and Go ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะโชคดีหรือไม่ไม่ทราบก็คือว่าฮ่องกงเองเนี่ยตอนนี้ปิด
อ่า อ่า
ไม่ไม่รับไม่ไม่รับทั้งเครื่องบินเข้าและเครื่องบินออก
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็โอกาสที่
เพราะว่าตอนนี้
บี เอ สองจุดสอง มันจะออกมานอกฮ่องกงก็อาจจะน้อยหน่อย
อ่าแต่ว่าอาจจะมาจากอังกฤษก็ได้เพราะว่าตอนนี้อังกฤษ
ครับ
คือคือคือส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ฮ่องกงฮะแต่ก็มีส่วนหนึ่งที่อยู่ที่อังกฤษ
อืม ถ้า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้เราพอจะรู้หรือยังฮะว่าไอ้ คือ หรือ หรือยังต้องศึกษากันต่อว่า เพราะอะไรทำไมมันถึงมีผู้เสียชีวิตสูงมากกว่าโอมิครอนตัวเดิมอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
คือเท่าที่เท่าเท่าเท่าที่เราดูทีแรกเนี่ยฮะเขาก็มองว่าผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ย เป็นกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด
อืม
แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ตามมันก็มีอยู่จำนวนหนึ่งอะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะนั้นก็เลยมาดูสายพันธุ์ฮะ
ครับ
แล้วก็ถอดรหัสกันไปมาก็บอกเอ๊ะมันมี บี เอ จุด สองจุด สอง ทีนี้นี่บี
อืม
เอ จุด สองจุด สอง เนี่ยมันจะหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันหรืออย่างไรเนี่ยก็ ทดลองในห้องปฏิบัติการ ก็คงใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดจะดูในใน real world หรือใน real life นี่ก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือน กว่าจะสรุปออกมาได้
อืม ถ้าถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเรา
เพราะฉะนั้นต้อง
เรายังสรุปไม่ได้ซะทีเดียวใช่ไหมฮะอาจารย์ว่าคนที่จะติดโอมิครอน บี เอ สองจุดสอง เนี่ยอาการจะรุนแรงกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงต้องรอใช่ไหมฮะ
ต้องรอครับต้องรออันนี้ไม่สามารถจะสรุปได้เพียงแต่ว่าอันนี้เป็น warning
อื ม
เป็นเป็น wake up call เท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นเหมือนกับตอนนี้ทาง
อืมอืม
ดับเบิลยู เอช โอ ก็เตือนมาว่ามันจะมีเกิดสายพันธุ์ลูกผสมนะ ระหว่างเดลต้าแล้วก็โอมิครอนอันนี้เตือนมาเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นฮะ
ครับ อืม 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 ถ้าอย่างนั้นแล้วประสิทธิภาพของวัคซีนล่ะครับอาจารย์ก็ยังต้องรอดูต่อไปไหมฮะหรือว่าโอเควัคซีนน่าจะได้ผลส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าผู้เสียชีวิตในฮ่องกงส่วนมากก็คือไม่ได้ฉีดวัคซีน
ทำให้เบาใจทำให้เบาใจว่าเออวัคซีนเนี่ยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม
วัคซีนณปัจจุบันเนี่ย จะป้องกันได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้ฮะอย่างถ้าเราคิดว่าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย ก็ใช้รูปลักษณ์ของอู่ฮั่นเป็นหลักแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ไปไกลแล้วนะ
บีเอจุด สอง เนี่ย พัฒนาไปไกลมากต่างไปประมาณแปดสิบเกือบร้อยตำแหน่งอะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
วัคซีนเนี่ยมันก็ด้อยประสิทธิภาพ monoclonal antibody เองเนี่ยก็ลดลดหรือลดประสิทธิภาพลงมาแต่ว่ายังใช้ได้อยู่
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วเอ่ออย่างอย่างบริษัทที่เขาพัฒนาวัคซีนกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยก็แปลว่าเขาก็ต้องเอาเอาสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปทดลองแล้วก็ผลิตวัคซีนออกมากันอยู่ทุกวันหรือเปล่าฮะอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับตอนนี้เขาพยายามที่จะ launch สิ่งที่เรียกว่าวัคซีนโอมิครอน ออกมาแต่ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะโอมิครอนเนี่ยพอออกมาเสร็จปรากฏว่า
อืม
ไม่ยังปรากฏว่าวัคซีนตัวนี้ กลับมีความจำเพาะกับโอมิครอนแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยด้อยเมื่อเป็นเดลต้า
อืม อา
ทีนี้เนี่ยทีนี้มันก็เลยเกิดความกังวลใจว่าเอ๊ะในโลกเราเนี่ยมันยังมีการระบาด คู่ขนานไปนะมันไม่ใช่แบบเป็นเดี่ยวๆฮะ
คือเดลต้าก็ยังมีอยู่
เพราะฉะนั้นก็ เดลต้าก็ยังมีอยู่เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นต้องใช้ร่วมกันหรือไม่คือเป็นคือเป็นฉีดสองเข็ม
ครับ วัคซีนเต็มแขนของจริงนะอาจารย์ ถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ถ้า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย
แต่แต่ยังโชคดีอยู่นิดนึงฮะแต่โชคดีอยู่นิดนึงว่าจากที่เรา
คือ ฮะ
สำรวจกันมาเนี่ยนะครับ การระบาดมากี่รอบกี่ระลอกก็ตามเนี่ย คือไม่ว่าระลอกไหนก็ตามเนี่ยตัวตัวการสำคัญเนี่ย ระบาดแล้วระบาดเลย ไปแล้วไปเลยยังไม่กลับมา
อืม อืม
คือยังไม่มีการระบาดซ้ำเพราะฉะนั้น
ครับ
แม้ว่าเราจะมีสมมติเรามีวัคซีนที่ดีกับโอมิครอนอาจจะเบาใจก็ได้ว่าช่วงนั้นเดลต้าอาจจะหมดไปแล้วล่ะอัลฟา
อืม
เอ่อเอฟซิลอนอะไรคงไม่โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ อาจารย์ถ้าอย่างนั้น เอ่อ ความพยายามของโลกใบนี้ ผมต้องใช้คำนี้เลยแล้วกันนะ ความพยายามของโลกใบนี้ที่จะให้โควิด สิบเก้า เนี่ย เป็นโรค ประจำถิ่น แล้วก็บอกว่าเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาเนี่ย อย่าง เอ่อ มาเลเซียบอก หนึ่ง เมษายนนี้ ไทยเราบอกอีก สี่ เดือนข้างหน้า ขณะที่ประเทศอื่นๆ ตอนนี้ก็ผ่อนคลายกันแทบจะหมดแล้วเนี่ย แล้วถ้าสมมติ สมมุตินะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยที่อาจารย์บอกว่ามันเจอที่ฮ่องกงเนี่ย มันกระจายไปมากกว่านี้ ไม่ใช่แค่ฮ่องกง ไม่ใช่แค่อังกฤษ แบบนี้มันจะทำให้ความพยายามที่จะทำให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นมันช้าลงไหมฮะอาจารย์
เดี๋ยวผมอยากให้ดูภาพนี้นิดหนึ่งนะฮะลองลองไปดูภาพที่ถ้าจะไม่ผิดเป็นภาพที่สามมั้งครับ
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานลองขึ้น
เดี๋ยวจะให้เห็นฮะ ลองลองคุณดูนะครับ อ่าภาพนี้นะครับ
ครับ
อยากให้ดูนิดหนึ่งว่าในกรณีของเดลต้าเนี่ยที่เราคิดว่ามีสักสองสามสายพันธุ์เนี่ย
ฮะ
ระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นสายพันธุ์ย่อยยุบยับเลยฮะตอนนี้เนี่ยเดลต้าไปถึงสายพันธุ์ย่อยที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม
ครับ
โอมิครอนเองเนี่ยที่เรานึกว่ามี บี เอ จุดหนึ่ง ใช่ไหมฮะ แล้ว บี เอ จุดสอง บี เอ จุดสาม ตอนนี้มีประมาณยี่สิบสายพันธุ์แล้ว ความหมายความหมายคืออย่างนี้ฮะ
อืม
โอมิถ้าเกิดเราพูดถึงโอมิครอนหรือเดลต้าเนี่ยแน่นอนว่าเท่าที่เราดู กราฟกันเนี่ยนะครับ พวกสายพันธุ์เหล่านี้จะอยู่ได้สักประมาณไม่เกินห้าเดือนฮะ แล้วจากนั้นจะสูญสลายไปแต่ว่า
ครับ อืม
ตัวที่เราเรียกว่า ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังคงอยู่ จะมีสายพันธุ์ใหม่ๆ ต่อเนื่องกันออกมาซึ่งเราคาดเดากันว่าหลายคนคาดเดากันว่าอาจจะจะมีอ่อนกำลังลงแต่ก็ วางใจไม่ได้เพราะว่า เราเคยเห็นว่าเมื่อก่อนเรามีอัลฟาซึ่งรุนแรงใช่ไหมฮะสายพันธุ์ต่อมาเป็นเดลต้าก็รุนแรงมากขึ้นอีก
ครับ
แล้วจากนั้นพอมาเป็นโอมิครอนถึงเบาลงหน่อยนั้นตัวต่อไปนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเบาขึ้นหรือหรือรุนแรงน้อยลงครับ
อืม อืม ครับ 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 อ่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วในมุมมองของอาจารย์ อาจารย์คิดว่า อ่ะ ผม ผม ผมตีเป็นภายในปีนี้แล้วกัน อาจารย์คิดว่าภายในปีนี้เนี่ย โควิด สิบเก้า จะเป็นโรคประจำถิ่นได้ไหมฮะ
โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นได้ไหม คิดว่าเป็นในลักษณะซึ่งรัฐบาลควบคุมได้ หรือ permissive infection เนี่ยได้ฮะคิดว่าได้
อืม ครับ อืมๆๆแต่ว่าจะจะให้กลับไปเป็น
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งสามารถจะ predict ได้ว่าเขาจะมาเขาจะไปอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้
อา อืม คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเหมือนโลกของเราก่อนที่จะมีโควิด อันเนี้ยคงยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ถึงขั้นนั้น
อา
ดูแล้วไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าดูแล้วเนี่ยอยู่ในศักยภาพที่เราควบคุมได้ เพราะดูหลายประเทศเนี่ย อัตราการติดเชื้อลดลงหมดเลยนะฮะ คือถ้าเผื่อถ้าเผื่อเราเราคิดว่าจะโอมิครอนหมดไปแล้วไม่มีตัวอะไรมาเติมเนี่ย
ครับ อืม
แน่นอนเลยครับมิถุนาถ้าถ้าดูภาพรวมหมดนะฮะลดลงนะฮะไม่ใช่ขึ้น
อืม
เพียงแต่ว่าการระบาดเนี่ยมันจะเป็นระลอกที่โดนไปก่อนในแอฟริกาและตามมาด้วยยุโรปอเมริกาใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เขาลดลงหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ไอ้ไวรัสเหล่านี้เพิ่งจะมาบุกเอเชีย
อืม อืม ครับ ครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดู บี เอ สองจุดสอง กันต่อไปนะฮะอาจารย์ว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจำกันไว้ก่อน วันนี้ สิบ มีนาคม เรามาคุยกัน ตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกงกับอังกฤษ เดี๋ยวผมไม่อยากจะคุยกับอาจารย์ในวันหน้าเลยว่ามันขยายมาประเทศอื่นโดยเฉพาะประเทศไทยแล้ว
ครับ
หวังใจว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับคือถ้าไม่ไม่ได้คุยกันนี่แสดงว่าโชคดี
<laughs> หรือ
<laughs>
หรือ หรือคุยเรื่องอื่นก็ได้
เรื่องครับ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ